เอ๊ะพี่ชาติครับ การจัดการ ASF เนี่ยไอ้ Key Success ที่เราคุยกันว่ารู้เร็วรู้ไวจัดการดี เราจะรู้เร็วได้ยังไงครับพี่
นี่เลยครับ เราต้องมีทีมห้องปฏิบัติการครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับ ในสองหมอจ้อทุกเรื่อง ASF The Series
ASF อีหยังวะ
ผมหมอชาติครับ
ผมหมอหนุ่ยครับ
อี พี นี้เราจะคุยเรื่องอะไรครับหมอหนุ่ย
เราจะคุยกันเรื่องการจัดการห้องปฏิบัติการครับ เอพี่หมอครับแล้วเจ้า Key Success ของทีมห้องปฏิบัติการเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับทีมห้องปฏิบัติการนี้นะฮะจะให้สำเร็จเนี่ยองค์ประกอบของมันมี หนึ่ง เครื่องมือหรือเครื่อง พี ซี อาร์ สอง ชุดตรวจที่ต้องได้มาตรฐาน สาม คือผู้ปฏิบัติการคือว่านักวิทย์ สี่ ผู้ที่ต้องมาวิเคราะห์หรือทีมวิชาการ
แล้วรายละเอียดในแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่
รายละเอียดของมันนะฮะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของอุปกรณ์หรือว่าเครื่อง พี ซี อาร์ ซึ่งในเครื่อง พี ซี อาร์ เนี่ยเราจะแบ่งออกมาได้เป็น สี่ ประเภท แบ่งตามวิธีการทำงานของเครื่อง อันที่หนึ่งก็คือเครื่อง conventional lamp อันที่สองก็คือ real time lamp อันที่สามคือ portable คิว พี ซี อาร์ และอันที่สี่อันสุดท้ายนะฮะคือ real time พี ซี อาร์ ซึ่งแต่ละประเภทนี้ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เอาไว้กล่าวใน อี พี ถัดไปนะครับ และสำหรับการทำงานของเครื่อง พี ซี อาร์ นี้นะฮะ มันใช้วิธีการทำงานคือใช้วิธีการตรวจสอบสารพันธุกรรมของเชื้อนั้นๆ ถ้าในตัวอย่างที่เราเก็บมานะฮะ มีสารพันธุกรรมของเชื้อ มันก็สามารถที่จะ detect หรือว่าตรวจเจอได้ ซึ่งมีความแม่นยำสูงมาก และใช้เวลาในการตรวจที่ใช้เวลาน้อย เอ่อ ค่าที่ได้จากการตรวจออกมา มันจะรายงานผลออกมาเป็นค่า ซี ที
มนุษย์ต่างดาวเหรอครับพี่
อืมไม่ไม่ใช่ มันมัน อี ที ซี ที เนี่ยนะครับย่อมาจาก Cycle Threshold หน่วยของมันคือเวลา ซึ่งค่า ซี ที เนี่ยถ้ามีมากๆนะครับ มันหมายถึงว่าจำนวนเชื้อเนี่ยน้อย แต่ถ้าค่า ซี ที น้อยนะครับ มันจะบ่งบอกถึงจำนวนเชื้อที่มาก
ว่าแต่แล้วเจ้าชุดตรวจเนี่ยเราจะเลือกยังไงเหรอพี่
สำหรับชุดตรวจเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญไม่แพ้ตัวตัวเครื่องเลยนะครับ ชุดตรวจเองนี้ก็มีหลายเจ้าที่เขาพัฒนาตัวชุดตรวจนี้ขึ้นมา แต่ที่สำคัญก็คือว่าต้องเป็นชุดตรวจที่ได้รับการรับรองว่าได้มาตรฐานและมีความน่าเชื่อถือ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับหมอหนุ่ยก็คือทีมผู้ปฏิบัติการหรือนักวิทย์ซึ่งอยู่ในห้องแลบต้องผ่านการอบรม และมีความชำนาญในการตรวจไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวอย่าง การสกัด การผสมน้ำยา หรือแม้แต่การใช้เครื่อง ซึ่งต้องได้รับการอบรมจากผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ สุดท้ายก็คือทีมวิชาการ ซึ่งจะต้องนำค่า ซี ที ที่ได้มาวิเคราะห์และวางแนวทางการปฏิบัติงานต่อไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เอส โอ พี การจัดการห้องปฏิบัติการ ขณะนี้ห้องปฏิบัติการของเราก็มีความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วใน อี พี ต่อไปเราจะคุยอะไรกันครับพี่ชาติ
สำหรับ อี พี ต่อไปเราจะคุยกันเรื่องโปรแกรมการเก็บตัวอย่างครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
Subscribe จะเล่นทำไมอ่ะถูกแล้ว
<laughs> ที่ช่องอีกอย่างบ้างครับหมอเลย
Facebook YouTube Channel แล้วก็ ไลน์ แอดของ VetProductsGroup นะครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ love love
เลิฟเลิฟ